คนไหนที่กำลังมองหาขาตั้งโทรศัพท์ขาตั้งกล้องที่ใช้งานได้จริงและคุณภาพดีนะครับผมราคาไม่แรงเหมาะกับยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับผมราคาถูกแต่คุณภาพใช้งานได้จริงนะครับผมผมแนะนำขาตั้งโทรศัพท์ตัวนี้เลยนะครับผมเอาไม่ว่าจะเป็นเอาไปถ่าย content ข้างนอก cover เพลงข้างนอกนะครับผม เจ้าตัวนี้สามารถหมุนได้ 360 องศาหมุนได้รอบเลยนะครับผมแล้วก็สามารถเพิ่มความสูงตรงนี้ได้อีกหมุนตรงนี้นะครับผมเพิ่มความสูงขึ้นไปอีกอันนี้ผมหมุนให้ดูมันเพิ่มความสูงขึ้นไปได้อีกนะครับผมแต่หมุนให้ดูว่าใช้งานได้จริงนะครับผมแล้วก็เจ้าตัวนี้หนีบเอาไว้หนีบที่โทรศัพท์ได้นะครับผมแล้วก็แถมรีโมทมา1ตัวนะครับผมเอาไว้ลิงก์กับโทรศัพท์ได้เวลาเราจะกด ถ่าย content นะครับผมถ่าย content ต่างๆนะครับผมไม่ต้องไปเอื้อมมือกดที่โทรศัพท์ได้นะครับผมแล้วก็เจ้าตัวนี้ที่สำคัญนะครับผมมันสามารถ ปรับยืดขาได้นะครับผมด้านล่าง แบบนี้นะครับผมแล้วก็ปรับยืดด้านบน ได้อีกหนึ่งแก๊กนะครับผมแบบนี้เลยมันจะยืดได้แบบนี้เลยนะครับผมยืดได้แบบนี้เลยแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ ที่สำคัญนะครับผมแล้วก็จะมีเจ้าตัวขาแบบนี้เอาไว้ เอียงซ้ายเอียงขวานะครับผมหาพื้นที่ที่มันเหมาะระดับกันนะครับผมถ้าเกิดใครสนใจนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในการสั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมเข้าไปกดสั่งซื้อกันได้นะครับผมเข้าไปกดดูรายละเอียดสินค้ากันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนที่ผมยืดขาด้วยนะครับผมว่ามันมีความสูงขนาดไหนเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลย หลังจากที่ผมยืดขานะครับผมความสูงก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมให้ดูกันแบบเรียวๆเลยนะครับผมไม่ได้ตัดต่อนะครับผมความสูงก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูใกล้ๆนะครับผมว่ามันสามารถปรับความสูงขึ้นได้อีกนะครับผมเราโดยเฉพาะเราสามารถหมุนตัวนี้ปรับความสูงได้นะครับผมเพื่อนๆสังเกตดูนะครับผมมันจะสูงขึ้นไปอีกถ้าความสูงเราไม่เพียงพอเราก็ปรับตัวนี้ได้อีกนะครับผมมันสามารถความสูงขึ้นไปได้อีกนะครับผมคอมันก็จะยืดขึ้นไปอีกนะครับผมเนี่ยหมุนตัวนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้มันหมุนได้สูงอีกนะครับผมแต่ผมหมุนให้ดูเฉยๆนะครับผมว่ามันสูงได้จริงๆนะครับผม แล้วก็สนใจก็กดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม